ถ่ายหลิดยังมืดเลยอ่ะ มืด น่าจะมีไฟกิ่งนี่แหมเนาะปีมีสักสองสามกิ่งนี่คือขนาดนี้เนาะ
มามามาอะไรไหมมีชมมีคนไม่ชมนะ
ตัวก็คุ้มแหละ คุ้มแมวตัวว่า เปิ่นถ่ายแนวตั้งเนี่ย อุ้ยรถเก๋งมานะพี่ เลี้ยวไหน อุ้ยมาตีดิน อ่ะส่องส่องไฟพอดี อุ้ยจะปล่อยโคมแล้ว
ผมจะขึ้นแล้วครับ
จะปล่อยโคมแล้ว
ไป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  หาหาโฟมมาเดี๋ยวนี้
<laughs> แถวถ่ายแนวตั้งรูปจะขวางกันนี่เวลาเขาโหลดนี่ ลืมเอาขวางตั้งดีตะเกีย